ทรัมป์ตายยากเฉือน 5-4 นีละ โรเบิร์ตสันดับเซลบี้อัลเลนร่วง จัดทรัมป์เกือบหลับแต่กลับมาเอาชนะอู่ยี่ซือ 5-4 ทั้งที่ตามหลัง 0-4 ผ่านเข้ารอบ 16 คนซาอุดีอาระเบียมาสเตอร์ส ขณะที่นีลาโรเบิร์ตสันชนะมาร์คเซลบี้ 5-3 ส่วนมาร์คอัลเลนหลุดฟอร์มแพ้เซี่ยวกัวตง 1-5 จัดทรัมป์ตกอยู่ภายใต้ความกดดันที่หนักหน่วง เพราะอู่ยี่ซือนักแทงวัย 20 ปีเล่นได้ดีเกินคาดออกนำถึง 4-0 มีเบรก 60 กับ 69 ในเฟรมที่ 3 กับ 4 แต่หลังจากนั้นทรัมป์ก็เรียกฟอร์มของตัวเองกลับมาได้ค่อยๆ ไล่มาด้วยเบรก 56 101 61 89 ตีเสมอ 4-4 แล้วแซงเข้ารอบทันที โดยทำเบรก 55 ในเฟรมตัดสินเข้ารอบ 16 คนไปเจอแจ็คลิซอฟสกี้ ที่ชนะแจ็คโจน 5 คอ 3 เฟรม ทรัมป์เปิดใจหลังเกมว่า ตอนที่ไล่มา 2-4 ผมเริ่มจะมั่นใจในตัวเองอีกครั้งผมเล่นแบบหมดจด 3 เฟรมไม่ปล่อย ให้เขาได้มีโอกาสทำแต้มมากนัก โดยผมเข้าเบรกได้ก่อนแล้ว เขาก็ต้องนั่งยาว ทรัมป์วัย 35 ปีกล่าว ผมรู้ว่าอู่คงไม่ใจดีปล่อยให้ผม ดังนั้นผมต้องหาทางกลับสู่เกมเอง และพลิกสถานการณ์กลับหลังจากช่วงพักผมก็เข้าฟอร์มทำแต้มได้เยอะ และได้เสียงเชียร์จากผู้ชมเป็นกำลังใจด้วย คู่ใหญ่โรเบิร์ตสันกับเซลบี้ต่างยังไม่อยู่ในฟอร์มเก่งของตัวเอง แต่ในวันนี้ทั้งคู่ทำแต้มได้เด็ดขาดต่างได้กันคนละ 2 เซนจูรี่ใน 8 เฟรม มีการชนะแบบเฟรม 0-6 เฟรม และคู่แข่งได้แต้มเดียวอีก 1 เฟรม โรเบิร์ตสันเปิดตัวด้วยเบรก 115 จากนั้นก็เก็บอีก 114 แต้มทำให้ออกนำ 3-1 แต่เซลบี้ก็ตอบโต้ด้วยไม้เดียว 126 แต้ม และอีกเซนจูรี่ 104 แต้มตีเสมอ 3-3 ก่อนที่ช่วงท้ายโรเบิร์ตสันจะทำได้ดีกว่าเบรก 82 กับ 69 ชนะไป 5-3 เซลบี้ยังมีเพื่อนมือ 16 อันดับแรกอีก 4 คนที่ตกรอบในช่วงนี้ โดยมือใหญ่สุดคือมาร์ค อัลเลน อัลเลนมือสองของรายการซึ่งเพิ่งเสียตำแหน่งมือหนึ่งของโลกให้ทรัมป์ฟอร์มยังฝืดแพ้เซี่ยวกัวตงนักแทงจีนหมดรูป 1-5 เฟรม โดยอัลเลนจุดติดเพียงเฟรมที่ 3 เฟรมเดียวที่ได้เซนจูรี่เบรก 104 ขณะที่นักแทงจีนมีเบรก 78 68 และทำเบรก 60 ในเฟรมที่ 6 ปล้นอัลเลนที่เบรก 50 แล้วเข้ารอบไป อาลีคาร์เตอร์มือ 10 แพ้เอลเลียสเลเซอร์ 3-5 แจ็คโจนมือ 14 ของโลกแพ้แจ็คลิซอฟสกี้ 3-5 ขณะที่แบร์รี่ฮอว์กินแพ้สกอตโดนัลสัน 1-5 ชอนเมอร์ฟี่มือ 7 มาเงียบๆ แต่เก็บคู่แข่งเรียบรอบนี้ ชนะหยวนซีจุน 5-2 เฟรมเบรก 91 52 84 และ 56 แต้ม เมอร์ฟี่เปิดใจหลังเกมว่า ผมพอใจที่ชนะได้การเป็นมือ 16 อันดับแรกทำให้ผมได้เริ่มแข่งรอบลึกกว่าคนอื่น และไม่อยากทำให้เสียของแต่ก็ต้องชมหยวนนะเขาเป็นเด็กหนุ่มที่เล่นได้ดีคนหนึ่ง เงินรางวัลเยอะๆ มันสร้างแรงกดดันให้ผู้เล่นได้เหมือนกัน เพราะเราต่างเลี้ยงชีพด้วยเงินรางวัลที่ได้มีเพียงไม่กี่คนที่อยู่ได้สบายแล้ว โดยไม่สนใจเงินรางวัล แต่ผมไม่ได้เป็นหนึ่งในนั้นความกดดันที่อยากเข้ารอบ จึงเกิดขึ้นเมอร์ฟี่กล่าว สนับสนุนข่าวโดย
UK Snooker Shop. Impression Cues Thailand. Mayday Snooker Shop. Monkey Snooker by All Night.
โกตั้มติ่มซำสาขาโพแก้ว
Excellent Snooker Academy. MaximusCues.com.
KP Complex
Q Cobb.